พี่แจ็คพี่แจ็คสวัสดีครับเย้
เย้ อะไรอย่างเงี้ยพูดโปโลก็เป็นปีศาจ training เลยดิใช่ปะ
ยี่
ใช่ปะ
อะไรนะพี่
อย่างเงี้ยพูดโปโลก็เป็นปีศาจ training เลยดิ
โอ้โปโลมันไม่รู้ว่าไปเรื่อยแล้วมั้ง น่าจะไปไอไปอยู่กับน้องเปียกอะตอนเนี้ยผมดูทรง
อยู่ดาวเทาอ่ะ
เออ ไปเดินไม่รู้มันก็ไปเรื่อยกันแหละสองคนนั้น เพราะว่าตอนในเปียกไม่อยู่โปโลมันก็เหงามันบอกกับผมนะเนี่ยหายเหงาแล้ว
ก็เลย
<laughs> หายเหงาแล้วทีเนี้ย
ผมท้าผมไปไหนเดี๋ยวรอไม่รู้กันครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวถามให้นะครับเดี๋ยวถามให้
นั่นนั่นนะ มีคนโพสต์ทวิตด้วยนะ
เอ้ยไปนี่ก่อนปะล่ะอยู่นี่ก่อนได้อยู่นี่ก่อนได้
ชูวับชูวับมาว่า
ว่าไงครับว่าไงว่าไง
ไปพี่
ไอ้ตั้มช่วงนี้คิวเยอะเนาะ
เอาคุณ
ว่าไงครับว่าไง
คุณจะไปแล้วเหรอ
ขึ้นรถครับขึ้นรถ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 
ไปไหนครับไปไหน
เอาก็คุณขึ้นรถทำไมอ่ะ
ขึ้นรถ ขึ้นขึ้นขึ้นครับ
ทำไมครับผมขึ้นรถผิดอะไรเหรอ
คุณลงมาคุยกันก่อนได้ไหม เอาคุณ
ว่าไงว่าไงว่าไง
คือเรามีเรื่องจะบอก
ผมว่าอะไรครับ
คือเราชอบคุณแล้วเราก็จะจีบคุณเราจะร้องเพลงให้คุณฟัง21วันแล้ววันที่21คุณก็จะต้องชอบเรา
เดี๋ยวพูดลอยลอยอย่างก็เลยไปเปิดไปกลาง อยากมีสาวจีบแบบนี้บ้างจัง
อยากมี21วันทวิตอะไรนะ
คุณคิดว่า
21วันแล้ว
เออ
คุณจะให้เราจีบได้ไหม
ทฤษฎี21วันอุ้ย เจ๋งจัด ไปโคตรหล่ออ่ะหล่อเจ๊ง
หล่อไปตั้มหล่อไปเนี่ย
<laughs> หวยเหี้ย
คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพราะว่าเราจะชอบคุณเองคุณไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้ยต้องทำอะไรเลยพี่
แต่ว่า คุณให้เราจีบได้ไหม
อิมิโนโตเรกาดิเตตาติไตตาติโต
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะข้าวก็ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
ว้ายเดี๋ยวฉันป้อนให้เอง
งั้นร้องเพลงแรกก่อนครับเดี๋ยวผมตัดสินใจเพลงแรกก่อน
คุณห้าม ตีมึนนะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจะตอบถ้าเกิดเราร้องเสร็จปุ๊บอะคุณก็ต้องตอบนะ
อืม ตามหล่อไป
ไม่จริงอะ
โอเคไม่ร้อง ไม่ใช่ตามไม่ใช่ตาม เจอกูกี่วันวะเขาเจอผมกี่วันวะเจอผม3 วันวะ เขาชอบผมเลยเหรอวะ
แป๊บนึงนะ
เจอผม3 วันชอบผมเลยเหรอวะ
เดี๋ยวผมรับเงินเองพี่
จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทาง มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญแค่เพียงเธอมอง มาที่ฉัน
อืม
เท่านั้น ก็พอใจอยู่ภายใน แม้เธอจะมีใครไม่สนใจ แม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ และจะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทาง ให้เธอได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจไปกับฉัน แต่เราเพิ่งรู้จัก แค่มองด้วยสายตา มันทำให้ฉันนั้นรู้
ลูกไผ่วะไอ้เหี้ย
ว่า
สาวบอกชอบไอ้สัตว์เอ้ย
เธอเป็นเช่นไร
ลูกไข่วะ
และแม้เธอจะมีใครไม่สำคัญแค่เพียงเธอมองมาที่ฉัน เท่านั้น ก็พอใจอยู่ภายใน แม้เธอจะมีใครไม่สนใจ แม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ วันนี้คือเพลงแรก
หลายๆคนก็เยอะแล้วครับอีกเพลงนะครับหลายๆคนก็เยอะแล้วเผื่อคุณได้ติ๊บไง
ไม่เลย ตอบก่อนได้ไหมล่ะ
บ้าขอตังค์หน่อยอยากให้ทิปเขา
คุณตอบเรามาก่อนได้ปะล่ะ
ไม่ได้กดตังค์ไว้ดิ
คุณจะไม่ตอบเราเหรอ
<laughs> เดี๋ยวไปต่อวันสุดท้ายแล้วกันครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
แปลว่าจีบได้ดิอย่างเงี้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ กูว่าพูดไปกันแล้ว
ใช่ปะ
ไอ้บัคเก็มเบะ
อุ๊ย หนูขอโทษค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
พี่เขาหนูขอโทษหนูจะกด E แต่หนูกด R
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ถ้าเกิดว่าไว้ต่อวันสุดท้ายอ่ะก็แปลว่าระหว่าง21วันนี้เราก็จีบคุณได้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
อืม
อืม
ไม่รู้ครับก็ลองดู
แต่ว่า คุณต้องมาฟังเพลงเรานะ
อืม
เรารบกวนเวลาคุณแค่วันละ3 นาทีเราสัญญา
ได้วะตั้มคิวเราว่างวะช่วงเนี้ย
อืม น่าจะโอเคนะผมว่า
<laughs>
แต่ไอ้21วันที่เขาว่านี่มันจะสม่ำเสมอหรือเปล่าพี่ว่า
สม่ำเสมอค่ะ
ถูกป่ะวันแรกใครก็อาจจะพูดอะไรก็ได้ถูกป่ะพี่
ใช่เรา
นานไปอะไรก็เปลี่ยนผมบอกให้
ใช่
คือ เราจะจีบคุณตั้งแต่วันที่เราไปร้องเพลงให้คุณฟังแล้วแต่ว่าคุณไม่ว่าง แบบว่าไม่อยากรบกวนอะเห็นว่ามี story แล้วเราก็รอ มา3 วันแล้วนะ เราว่าเราก็สม่ำเสมอพอสมควรแหละ
คนเรามันมีปากก็พูดไปครับ พูดไปพูดได้หมดแหละ
ได้2,000
งั้นแปลว่าคุณจะ เอาเวลามาให้เราสัก3 นาทีได้ใช่ไหม
น้อยไปเปล่าผมว่า3 นาที21วันโอ้โห น้อยไป
ก็ใช้ความสม่ำเสมอไงคะ
ด่าผมแล้วจะมาจีบผมทำไมอ่ะ
ไม่เคยได้ยินหรอเขาบอกว่าผู้หญิงด่าเพราะผู้หญิงรักนะ
คุณบ้าครับคุณเจอผมครั้งแรกคุณรักเลยเหรอคุณเป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นมุกค่ะเมื่อกี้นี้ไม่ได้รักค่ะแค่ชอบแล้วก็อยากจีบแค่นั้นเองอยากรู้จักเข้าใจไหม
โดนจี้นะอย่างงี้ผมบอกก่อน
แปลว่าได้ใช่ไหม
ไม่คำตอบครับแต่ก็ลองดู ไม่เสียหายครับผมไม่อยากปิดกั้นไงเดี๋ยวผมจะ รู้สึกอีกแบบ
โอเคขอบคุณนะคะวันนี้มาบอกให้รู้เฉยๆว่าจะจีบแล้วนะ ไว้เจอกันค่ะ
<laughs> หล่อไป
เฮ้ย
หล่อไป
หล่ออะไรขนาดนี้วะไอ้หนุ่มคนเนี้ย
หล่อเกินหล่อเกิ
หล่อไปลุงหล่อไป
น หล่อเกิน
เย้ขับเบียร์มาด้วย
หล่อจัดหล่อจัดหล่อจัดไอ้เหี้ยหล่อเกินไอ้เหี้ยคุยหล่อชิบหายคนเหี้ยอะไรวะเกิดมาหล่อขนาดนี้ไอ้เหี้ยเบื่อว่ะ
ลูกไผ่วะคนเนี้ยวันหนาอะไรวะ
ผมชอบเลยว่ะเรามีนัดต่อนะ
เออ
บอกให้
มีคิวงานที่ไหนตอนนั้นเพื่อน
มีต่ออันนี้กูดูตารางแล้ว
มีคิวงานต่อโอเคโอเคโอเคดูตาราง
เย้ เย้
schedule มันมีต่อให้ไปที่อื่นต่อ
ฮอตจัดที่มีคิวมีตารางด้วยหล่อไปลุง